รวบรวมเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรม โครงการ งานวิจัย ของก้าวราชมงคล ในที่นี่ RMUT FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสารการราชมงคลในที่นี่ RMUT กับดิฉันริสายิ้มสิงห์ค่ะสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตควบคุมการผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่นี่ RMUT หลากหลายข้อมูลข่าวสารจากชาวราชมงคลคัดสรรมานำเสนอ3ช่วงรายการเช่นเคยเลยค่ะเริ่มแรกกันเลยนะคะก็เปิดบ้านราชมงคลกันค่ะ เปิดบ้านราชมงคลในวันนี้นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเตรียมจัดงานสตัมมวานคารวาลัยพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันเสาร์ที่31มกราคมนี้ค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทรธัญบุรีนะคะน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเตรียมจัดงานสตมวานคารวาลัยพระบรมราชชนนีพันปีหลวง100วันในวันเสาร์ที่31มกราคม 2569 ณ ลานอนันตรังสรรค์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีโดยกำหนดการในช่วงเช้าจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลนิมนต์พระสงฆ์10รูปฉันพระตาหารเช้าณห้องประชุมฉลองขวัญพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณบริเวณโถงทางเดินห้องประชุมสงธนาพิทักษ์จากนั้นเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์โดยมีอธิการบดีคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมส่วนในช่วงเย็นจะมีการจัดกิจกรรมสัตมวานคารวาลัยพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณลานอนันตรังสรรค์เริ่มตั้งแต่เวลา 17:30 น.ด้วยการบรรเลงวงดนตรีร่วมสมัยของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์การแสดงระดับปฐมวัยใต้ร่มพระบารมีแม่ของแผ่นดินชุดที่1ดวงพระทัยแห่งสยามชุดที่2รักนิรันดร์แด่พระบรมราชชนนีพันปีหลวงและชุดที่3ส่งเสด็จนางฟ้าสู่สวรรค์โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์การบรรเลงวงดนตรีสากลเพลงพระราชนิพนธ์โดยคณะศิลปกรรมศาสตร์การกล่าวสุนทรพจน์4ภาษาแสดงความอาลัย แด่พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้แก่ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย โดยคณะศิลปศาสตร์ เวลา 19:10 น.อธิการบดีนำคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักศึกษา และประชาชนผู้เข้าร่วมงาน กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นเป็นการวางพวงมาลา บุพชาติ พิไลน้อมถวายพระพันปี พวงมาลาที่มีความสูงกว่า 2.9 เมตร โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ การแสดงเชิญโคมประทีปปทุมา น้อมศรัทธาองค์อัคราภิรักษ์ศิลปิน การจุดโคมประทีปปทุมาน้อมศรัทธาองค์อัคราภิรักษ์ศิลปิน จำนวน 993 ดวง การบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีพระแม่ไทย วงดนตรีสากล โดยคณะศิลปกรรมศาสตร์ และปิดท้ายด้วยการแสดงโขน เรื่อง รามเกียรติ์ ชุดคารวารัย พระมิ่งมาตา คู่บุญบารมี บรมจักรีองค์ภูมิพล โดยทัพนักแสดงจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ ทั้งนี้คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แจ้งขอเชิญชวนชาวราชมงคลและผู้ที่สนใจ เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประดิษฐ์โคมประทีปปทุมา น้อมศรัทธาองค์อัคราภิรักษ์ศิลปิน จำนวน 993 ดวง เพื่อถวายความอาลัยในงาน สตมวานคารวาลัย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่บัดนี้ถึง 30 มกราคม 2569 ณ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี คลอง 6 จังหวัดปทุมธานี สอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานสตมวานคารวาลัย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป ณ ลานอนันตรังสรรค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลอง 6 จังหวัดปทุมธานี สอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ต่อกันกับข่าวของสถานีวิทยุกระจายเสียงมทร.ธัญบุรีให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยศักดิ์ คล้ายแดง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเข้าเยี่ยมชมและบันทึกเทปรายการ RMUT Talk ค่ะวันที่ 21 มกราคม 2569 รองศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทร.ธัญบุรีและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยศักดิ์คล้ายแดงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพหรือมทร.กรุงเทพเข้าเยี่ยมชมและบันทึกเทปรายการ RMUT Talk ในหัวข้อราชมงคลกรุงเทพเปิดโอกาสทางการศึกษาผ่าน 3 โครงการทุนการศึกษาประจำปี 2569 กิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยและการเตรียมการพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมทร.กรุงเทพในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 ณ อาคารปฏิบัติการสถานีวิทยุมทรธัญบุรี ดินแดงกรุงเทพมหานคร สำหรับรายการ RMUT Talk ทั้ง 2 เทปจะออกอากาศในวันจันทร์ที่ 9 และวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 14:05 น.ถึง 14:30 น.ทาง FM 89.5 MHz สามารถรับชมทั้งภาพและเสียงได้ทาง YouTube Channel RMUTTRadio สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี ปิดท้ายกับศูนย์พัฒนาทักษะอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเข้าอบรมหลักสูตรปฏิวัติโรงงานด้วย AI ฟรี ณ ศูนย์ปราจีนบุรีในวันที่ 30 มกราคมนี้ ศูนย์พัฒนาทักษะอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทรธัญบุรี เชิญชวนผู้ที่สนใจ ผู้บริหารผู้จัดการฝ่ายผลิต หัวหน้างานวิศวกรและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง สมัครเข้าอบรมหลักสูตรปฏิวัติโรงงานด้วย AI โดยวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิชาติสนธิสมบัติ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้ไขปัญหาโรงงานอุตสาหกรรม ลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ในวันที่ 30 มกราคม 2569 เวลา 9 น.ถึง 12 น.รุ่นที่ 1 และเวลา 13 น.ถึง 16 น.รุ่นที่ 2 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วิทยาเขตปราจีนบุรี ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรจะได้เข้าใจแนวคิดและประโยชน์ของ AI ในบริบทอุตสาหกรรม ระบุจุดที่สามารถนำ AI ไปใช้ ประยุกต์ใช้ในโรงงานของตนเองได้ เข้าใจขั้นตอนเริ่มต้นในการนำ AI มาใช้ เรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Chat GPT Gemini Claude เพิ่มประสิทธิภาพ รับสมัครจำนวนจำกัดเพียง 15 ท่านต่อรุ่นเท่านั้น ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าอบรมได้ที่ 025493090 หรือที่อีเมล skilldevelop@rmutt.ac.th คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ารอบรู้ก้าวราชมงคลกันค่ะ
ที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เน้นพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม สู่การเป็นนวัตกร ในระดับปริญญาตรี 9 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ สาขาวิชาสถิติประยุกต์ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารดิจิทัล สาขาวิชาการวิเคราะห์ และการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ สาขาวิชาชีววิทยาประยุกต์ สาขาวิชาเคมีประยุกต์ สาขาวิชาฟิสิกส์ประยุกต์ และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และการจัดการเทคโนโลยีอาหาร พร้อมทั้งระดับปริญญาโท 4 สาขาวิชา และปริญญาเอกอีก 2 สาขาวิชา หากคุณอยากเปิดมุมมองด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้มากกว่านี้ ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.sci.rmutt.ac.th หรือโทรสอบถามที่ 02 549 4150
ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
It's time to explore new way of learning English for communication.
ภาษาอังกฤษในอุตสาหกรรมการบิน
May I see your boarding pass, please? Now, sit back, relax, and enjoy the flight.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to give you a warm welcome to City of Angel.
และภาษาอังกฤษในงานบริการโรงแรม
How may I best assist you? We hope you enjoy the stay at our hotel.
เสริมทักษะการเรียนรู้เพิ่มเติมกับเราได้ที่คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี www.larts.rmutt.ac.th
หยิบจับงานอดิเรกเสกให้เป็นรายได้โดยทักษะเชิงสร้างสรรค์มีสไตล์ได้รับการยอมรับโดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแหล่งบ่มเพาะนวัตกรยอดฝีมือสาขาวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและนวัตกรรมเครื่องแต่งกายสาขาวิชาอาหารและโภชนาการสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยและอีกมากมายพร้อมเรียนรู้สู่การเป็นนวัตกรคหกรรมอย่างมีสไตล์ร่วมกับเราสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 549 3161 หรือ www.het.rmutt.ac.th
รับรู้ก้าวราชมงคลในช่วงนี้นะคะเริ่มกันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดงานวันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครพร้อมมอบรางวัลบุคคลดีเด่นผู้ทำคุณประโยชน์แก่มหาวิทยาลัยศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2568 ค่ะ รายงานข่าวสารโดยคุณนันทนาศรีมาสื่อสารองค์การราชมงคลพระนครค่ะ
วันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี ในปีนี้มหาวิทยาลัยจัดขึ้นภายใต้ชื่องาน RMUTP 20 Years Keep Going Be All In ร่วมใจก้าวต่อไปให้สุดแรง โดยดร.ณพวรพล รัศดิวัชรบุญ รักษาราชการแทนอธิการบดี กล่าวในพิธีเปิดงานว่า 21 ปีราชมงคลพระนคร ก้าวสู่ทศวรรษที่ 3 ยืนหยัดในบทบาทของสถาบันอุดมศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ ราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยี นวัตกรรม และการบูรณาการ ที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตตามอัตลักษณ์ บัณฑิตนักปฏิบัติ ใฝ่รู้สู้งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีคุณธรรม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยพัฒนาปรับปรุงระบบการบริหาร การจัดตั้งหน่วยงานใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับบริบทสังคม โลกที่เปลี่ยนไป รวมถึงพัฒนาด้านวิชาการ ตลอดจนหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการภาคอุตสาหกรรม ที่เน้นการเรียนทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และเปิดกว้างทางการศึกษาให้กับคนทุกกลุ่ม เข้าถึงแหล่งความรู้ที่มีคุณภาพ มาตรฐาน โดยการ upskill reskill ซึ่งผู้เรียนสามารถสะสมหน่วยกิตผ่านระบบธนาคารหน่วยกิตที่เปิดใช้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสำหรับราชมงคลพระนครในอนาคต ได้ตั้งเป้าหมาย 3 ด้าน คือการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีระดับสากล เป็นที่รู้จักในด้านการสร้างนวัตกรรมเพื่อสุขภาวะเมือง โดยยกระดับการศึกษาสู่การเป็นสังคมเมืองสมัยใหม่ เพื่อรองรับการขยายตัวของความเป็นเมือง ต่อมาการยกระดับมหาวิทยาลัยสู่มาตรฐานสากล ซึ่งตั้งเป้าหมายไว้ว่า ราชมงคลพระนครต้องติดอันดับ 1,000 ชั้นนำของโลก 200 ของเอเชีย และ 50 ของประเทศ และมหาวิทยาลัยต้องมีงบประมาณรายได้ มากกว่างบประมาณแผ่นดิน โดยมีเงินสะสมเข้ามหาวิทยาลัยเพิ่มมากขึ้นทุกปี เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมออกไปเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ หรือออกนอกระบบ นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
ทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา MOU ร่วมกับศูนย์ฝึกอบรมวนศาสตร์ชุมชนแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก พัฒนางานด้านการฟื้นฟูภูมิทัศน์ป่าไม้ในจังหวัดน่าน รายงานข่าวสารโดยคุณธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนาค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนนบ ทัศนอุดม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พร้อมคณะผู้บริหารและคณาจารย์นักวิจัย ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับศูนย์ฝึกอบรมวนศาสตร์ชุมชนแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ RECOFTC โดยดร.เดวิด แกนส์ ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมวนศาสตร์ชุมชนแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ในโครงการการพัฒนางานด้านการฟื้นฟูภูมิทัศน์ป่าไม้ในจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2569 ณ มทร.ล้านนาน่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนนบ ทัศนอุดมเปิดเผยว่า การลงนามความร่วมมือกับ RECOFTC ในครั้งนี้ จะเป็นนกลไกสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนภารกิจด้านการฟื้นฟูภูมิทัศน์ป่าไม้ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น โดยการบูรณาการประสบการณ์ระดับสากลของ RECOFTC เข้ากับศักยภาพทางวิชาการและเครือข่ายความร่วมมือในพื้นที่ของมทร.ล้านนา จะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมทางสังคมและทางเทคนิค ที่สามารถแก้ไขปัญหาในพื้นที่ป่าน่านได้อย่างแท้จริง และส่งผลต่อเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก และการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับสากล และจะเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนผ่านสู่การพัฒนาพื้นที่น่านอย่างยั่งยืน และสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชนและผืนป่าของน่านสืบต่อไป การลงนามในครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันทางด้านวิชาการ งานวิจัย และการบริการวิชาการ โดยมีระยะเวลาโครงการ 3 ปี ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
ไปกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจัดโครงการเร่งสร้างผู้ประกอบการเทคโนโลยีแบบเข้มข้นจากนักศึกษาและนักวิจัยต่อยอดวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ค่ะรายงานข่าวสารโดยคุณวราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสานค่ะ
วันที่ 22 มกราคม 2569 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมา โดยสถาบันวิจัยและพัฒนา จัดโครงการต่อยอดการพัฒนาระบบนิเวศวิจัยและนวัตกรรม Ecosystem และกระบวนการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีศักยภาพของมหาวิทยาลัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ผ่านแพลตฟอร์มการเร่งธุรกิจและผู้ประกอบการเทคโนโลยี กิจกรรมที่ 5 โครงการเร่งสร้างผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีแบบเข้มข้นจากนักศึกษาและนักวิจัย ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มกราคม 2569 ณ ห้องประชุมมรกตอีสานชั้น 5 อาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศโดยในพิธีเปิดโครงการดังกล่าว รองศาสตราจารย์ดร.โฆสิต ศรีภูธร อธิการบดีมทร.อีสาน มอบหมายให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐวุฒิ ทิพโยธา รองอธิการบดีฝ่ายส่งเสริมและพัฒนากิจการมหาวิทยาลัย เป็นประธานการเปิดโครงการ และมีรองศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ระวี ระวีกุล ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ซึ่งมีคณาจารย์ นักศึกษา นักวิจัย เข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่งการอบรมตลอดทั้ง2วันมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะเชิงปฏิบัติการด้านการสร้างต้นแบบ การออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ การทดสอบตลาด และการตรวจสอบความถูกต้องของแนวคิดทางธุรกิจ ผ่านกิจกรรมบรรยายเวิร์กช็อป และการให้คำปรึกษาเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้เข้าร่วมโครงการ ให้สามารถนำผลงานวิจัยและนวัตกรรม ไปต่อยอดสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็นรูปธรรมในวันสุดท้ายของโครงการมีการสรุปผลการดำเนินงาน การนำเสนอต้นแบบ การศึกษาดูงาน นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญในการผลักดัน ระบบนิเวศด้านวิจัยนวัตกรรม และผู้ประกอบการเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานให้เข้มแข็งและยั่งยืน วราพร นาบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสาน รายงาน
ปิดท้ายกับพิพิธภัณฑ์บัวของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะคว้ารางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับ1ประเภทบัวฝรั่งในงานพฤกษาตะวันออกครั้งที่ 18 รายงานข่าวสารโดยคุณอาทิตยาปกทานังวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
พิพิธภัณฑ์บัว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ประสบความสำเร็จบนเวทีระดับประเทศ จากการส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดบัว ในงานพฤกษาตะวันออกครั้งที่ 18 โดยนางเยาวมานนามไมรักษาการหัวหน้าฝ่ายพิพิธภัณฑ์บัว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้นำบัวพันธุ์ลูกผสมใหม่ และบัวประดับประเภทสวยงาม สามารถคว้ารางวัลเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นสวยงาม ประเภทบัวฝรั่ง จากการตัดสินเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2569 ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีสำหรับงานพฤกษาตะวันออกครั้งที่ 18 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 25 มกราคม 2569 โดยสมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออกร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีและสถาบันบัว ภายในงานมีการจัดประกวดบัวลูกผสมใหม่และบัวประดับทั่วไป ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนี่คือหนึ่งในบทบาทสำคัญของพิพิธภัณฑ์บัว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กับการอนุรักษ์ศึกษาและพัฒนาพันธุ์บัวอย่างเป็นระบบ พร้อมเผยแพร่องค์ความรู้สู่สาธารณชน ควบคู่กับการยกระดับชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย บนเวทีไม้ดอกไม้ประดับระดับประเทศ และเสริมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เกษตรกร และนักพัฒนาสายพันธุ์บัว เพื่อการต่อยอดงานวิชาการ งานวิจัย และกิจกรรมของพิพิธภัณฑ์บัวอย่างยั่งยืน อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ
คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะช่วงหน้าข่าวสารงานวิจัยช่วงสุดท้ายของรายการกันค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี ต้อนรับปี 2569 ด้วย new โปรแกรมออนไลน์ เรื่องราวของครูที่ไม่ใช่แค่เพียงเรือจ้าง แต่เป็นคนคนหนึ่งที่มีฝัน และทำสิ่งที่รักด้วยหัวใจ อะไรที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจเลือกที่จะเดินทางมาอย่างยาวไกล ในสายอาชีพนี้ พบกับ Teacher Story รายการทอล์กเพลินๆ เปิดลึกเบื้องหลังของการเป็นครู ที่ทั้งสนุก ซึ้ง แปลก และน่าทึ่ง โดยผู้ดำเนินรายการ ดวงฤทัยเดชะสิริ และครูรับเชิญจากหลากหลายแขนง ที่จะแวะเวียนกันมาแบ่งปันประสบการณ์จริง ร่วมกับเรา ติดตามรับชมรายการ Teacher Story ทั้งภาพและเสียงแบบเต็มๆ ได้ทาง YouTube Channel RMUTT Radio.
Engineering the Future เมื่อความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ควบคู่กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ตอบโจทย์กระแส EV ระบบราง พลังงานทางเลือก อิเล็กทรอนิกส์ อากาศยาน งานด้านโยธา ไฟฟ้า เครื่องกล นวัตกรรมสิ่งทอ และอีกหลากหลายองค์ความรู้ รวบรวมไว้ที่นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายละเอียดเพิ่มเติม www.engineer.rmutt.ac.th หรือโทร 025493400
ขับเคลื่อนด้วยวิจัย พัฒนา และนวัตกรรมล้ำสมัย เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับงาน ชีวิต และสังคม พร้อมปฏิวัติแนวคิด สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ยกระดับชุมชน อุตสาหกรรม และเพิ่มพลังการสร้างรายได้ เสริมทัพนักวิจัย นวัตกร และการบริการวิชาการ เพื่อบริหารจัดการที่ชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพ ร่วมสร้างอนาคตของผู้ประกอบการไทย ด้วยการสนับสนุนการวิจัย และปลดล็อกศักยภาพสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ทั้งหมดนี้เราพร้อมสนับสนุนยกระดับมาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล รายละเอียดเพิ่มเติม 02 549 4682 หรือ ird.rmutt.ac.th สถาบันวิจัยและพัฒนา มุ่งมั่นส่งเสริมงานวิจัย สร้างสรรค์นวัตกรรม สู่มาตรฐานสากล
ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้กับข่าวสารงานวิจัยเริ่มกันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานส่งมอบรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าต้นแบบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดบูรณาการทิศทางการขับเคลื่อนนวัตกรรมยานยนต์พลังงานสะอาดยกระดับพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะ วันที่ 12 มกราคม 2569 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานโดยรองศาสตราจารย์ดร.โคสิตศรีภูธรอธิการบดีมทร.อีสานมอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อเนกเจริญภักดีรองอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์นโยบายและแผนผู้กำกับดูแลยุทธศาสตร์ด้านยานยนต์ไฟฟ้าและโครงการจัดตั้งวิทยาเขตร้อยเอ็ดณทุ่งกุลาร้องไห้พร้อมด้วยอาจารย์สุบรรณทุมมาผู้ช่วยอธิการบดีและอาจารย์ดร.รุ่งเพชรก่องนอกรองผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์ไฟฟ้ามทร.อีสานฝ่ายกิจการนักศึกษาและโครงการพิเศษเข้าพบนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อส่งมอบรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าต้นแบบซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ที่ดัดแปลงจากระบบเครื่องยนต์น้ำมันให้เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่พร้อมทั้งสวัสดีปีใหม่เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ณ ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะด้านนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวชื่นชมบทบาทของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานในการนำองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้กับบริบทพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมค่ะโดยก่อนหน้านี้ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานมุ่งหวังว่ารถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าต้นแบบดังกล่าวจะเป็นต้นแบบเชิงนวัตกรรมสำหรับการพัฒนายานยนต์พลังงานสะอาดในระดับพื้นที่ค่ะสนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนและการพัฒนากำลังคนด้านยานยนต์ไฟฟ้าอันสอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาประเทศเศรษฐกิจสีเขียวและการขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าในทุกมิติเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับจังหวัดร้อยเอ็ดและภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะโดยการส่งมอบรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าต้นแบบครั้งนี้นะคะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่สถาบันยานยนต์ไฟฟ้ามทร.อีสานได้เข้าร่วมงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ 25 จังหวัดร้อยเอ็ดและร่วมจัดนิทรรศการด้านยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์พลังงานสะอาดในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ในโอกาสดังกล่าวนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดยังได้มอบรถจักรยานยนต์ระบบเครื่องยนต์น้ำมันให้แก่สถาบันยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อดำเนินการดัดแปลงเป็นรถจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้าต้นแบบคันแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะซึ่งเป็นจุดสำคัญนะคะของการต่อยอดและขยายผลการใช้ยานยนต์พลังงานสะอาดทั้งภาครัฐและชุมชนในอนาคตนั่นเองค่ะปิดท้ายกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะจับมือบริษัทอุทัยประสิทธิ์จำกัดพัฒนากัมมี่ตีพลาค่ะยกระดับสมุนไพรไทยสู่ตลาด Longevity คนรุ่นใหม่ค่ะ วันที่ 14 มกราคม 2569 สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทรธัญบุรีนะคะโดยรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์แสงประดิษฐ์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงเอ็มออนน้ำหอมจันทร์รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาร่วมกับบริษัทอุทัยประสิทธิ์จำกัดโดยนายถวัลย์บุญภักดีกรรมการผู้จัดการลงนามสัญญาวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์กัมมี่ตีพลาค่ะนำโดยดร.พีรพงษ์งามนิคมคณะเทคโนโลยีการเกษตรหัวหน้าโครงการและดร.สิริลักษณ์สุรินทร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผู้ร่วมโครงการณห้องประชุมสถาบันวิจัยและพัฒนาชั้น 5 อาคารสำนักงานอธิการบดีมทรธัญบุรีค่ะความร่วมมือในครั้งนี้นะคะเป็นการผสานภูมิปัญญาสู่นวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรอุทัยประสิทธิ์เป็นที่รู้จักและก็ได้รับความไว้วางใจอย่างยาวนานค่ะ โดยได้รับการสืบเนื่องถ่ายทอดวิชาจากทายาทรุ่นสู่รุ่นบริษัทอุทัยประสิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้มีมาตรฐานสากลร่วมกับทางมทรธัญบุรีนะคะพัฒนาตรีพลาสมอไทยเสมอพีเพกมะขามป้อมเป็นกัมมี่ในรูปแบบใหม่ที่รับประทานง่ายพกพาสะดวกตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพและก็กระแส Longevity ต่อยอดงานวิจัยในพื้นที่วิทยาเขตปราจีนบุรีค่ะ โดยโครงการนี้นะคะดำเนินการที่ห้องปฏิบัติการมทรธัญบุรีและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่โรงงานที่จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ของวิทยาเขตปราจีนบุรีมทรธัญบุรีความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยเป็นต้นแบบการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยในพื้นที่จริงค่ะเชื่อมโยงห้องปฏิบัติการกับโรงงานผลิต และเปิดโอกาสความร่วมมือในการต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากสมุนไพรไทยในอนาคตสร้างผลกระทบที่จับต้องได้เพิ่มทางเลือกผลิตภัณฑ์สุขภาพจากธรรมชาติสร้างมูลค่าให้อุตสาหกรรมสมุนไพรไทยสืบสานภูมิปัญญาไทยให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่และขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมในพื้นที่ภาคตะวันออกความสำเร็จของโครงการนี้นะคะจะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมสมุนไพรไทยรูปแบบอื่นๆต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวข่าวสารรอบรั้วก้าวราชมงคลของเรานั่นเองในที่นี่ RMUT ที่นี่ FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะที่นี่ RMUT หมดเวลาลงอีกเช่นเคยผู้ฟังติดตามกันใหม่สัปดาห์ถัดไปพร้อมด้วยดิฉันดาริสายิ้มสิงห์เช่นเคยค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่ง เสริมสร้างการรับรู้ นำนวัตกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิต